สวัสดีครับ ผมเบิ้ล ปทุมราชอาร์สยามครับ มื้อนี้ก็สิมาชี้แจงนะครับ ให้แฟนๆนะครับ ได้ฟังกันนะครับ เรื่องของ Facebook นะครับ Facebook เก่าผมนะครับ ก็คือ Facebook เบิ้ล ปทุมราชอาร์สยามนะครับ ภาษาไทยนะครับ ซึ่งมีรูปประจำโตวนะครับ ใส่หมวก แล้วก็ภาพหน้าปกเป็นหอบเฟืองนะฮะ เฟซนั่นได้ถูกปิดไปนะครับ อาจจะโดนแฮ็กหรือว่ามีอาการหยังสักอย่างที่ผิดปกตินะครับ แล้วเขาส่งไปตรวจสอบหรือจั่งใดบ่ฮู้นะครับ ส่วนตัวผมเองก็จำเมลอิหยังบ่ได้เพราะว่าบ่ได้สมัครเองนะครับ ก็เลยต้องสมัครเฟซใหม่นะครับ ก็คือเฟซนี้ครับชื่อเฟซภาษาอังกฤษนะครับ arthit somnoi ครับชื่อเป็นชื่อจริงนะครับก็อยากให้นะครับพี่ๆน้องๆเฮาซอยแชร์นะครับซอยแชร์แล้วก็ให้คนเขามาติดตามเป็นเฟซนี้ซะก่อนนะครับถ้ามื้อใดกู้เฟซเก่ากลับมาได้ก็อาจจะกลับไปเล่นนะครับถ้าเกิดว่าเฟซนั้นกู้คืนบ่ได้ก็ต้องเอาเฟซนี้เป็นเฟซหลักครับก็ซอยๆกันแชร์นะครับให้คนฮู้นะครับ เพราะว่าย่านคนที่เขามาติดตามใหม่ๆสิงงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เฟซปลอมได้ระบาดหลายแฮงครับ จะได้กับเขามาติดตามในเฟซนี้ซะก่อนนะครับ arthit somnoi ครับอ้ายมีเหตุผล